เล่นปืนตะปู ผมบอกได้เลย โดนบอบ
ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเลยครับ
ถ้าคลิปนี้มีเสียงสะท้อนในเกมก็ต้องขออภัย แล้วถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัย ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play 369 before วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมได้ห่างหายไปนานที่ไม่ได้ลงคลิปเลยก็ พอดีผมกะจะถ่ายคลิปวันเนี้ยนะ แต่ว่าไมค์มันดันช็อตเป็นอะไรไม่รู้เสียงมันเบามาก จนแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปบนโทรศัพท์แทน รอบนี้ <laughs> จะยังไงต่อแต่ก็ไม่ต้องรู้นะครับ เพราะดูข้างหลังผมสิครับ ตู้สุ่มทั้งนั้น ผมจะมาลองเล่นเซตนี้ดูว่าจะชนะหรือเปล่า อย่างน้อยไม่ชนะก็ยิงคนให้เขาได้เยอะๆสักหน่อยฮะ แต่ว่าเกมมันค่อนข้างที่กระตุกเล็กๆว้ายเขาเล่นลูกซองอีก เล่นปืนตะปู
สวัสดีครับ
เฮ้ยเป็นไงล่ะปืนตะปูใหม่ ทศวรรษใหม่เอาปืนตะปูมาลบ สมรภูมิลบได้ไง โอ้ปืนไฟ ไพโร <laughs> ผมบอกได้เลย คือนักยิงตะปูในตำนาน เป็นไงล่ะ เป็นไงเห็นอันดับ3มันเป็นไปได้ยังไงมัน impossible มา แมตช์ที่3กับการลบเอาปืนตะปู ยิงชาวบ้านเขา ไม่น่าเชื่อนะว่าผมจะได้อยู่อันดับ3เมื่อกี้ มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอปืนตะปูเนี่ย ตอนนี้มันโดน nerf ไปยังไงผมยังไม่แน่ใจ เพราะว่าผมเอามาเล่น เพิ่งจะเอามาเล่นได้สักแบบหนึ่งเนี่ย เพราะช่วงตอนมันมาใหม่ๆ เห็นเขาบอกว่ามันโหดโหดกันมาก โหดยิงได้แทนปืนธรรมดา ว้าว โดนบอทยิงตาย เอาแบสเอาแฟตไปขึ้น บอกเลยใช้ปืนเนี่ยเป็นปืนหลักเลยพอเล่นหมดเนี่ย <laughs> ปืนหลักของการเล่นปืนตะปู แลกกันนะฮะ หมายถึงว่าผมแลกกับไอ้บอทส่วนเขามายิงผม เฮ้ย จะมาแย้มกับปืนตะปูเหรอว้าย ใครเขายิงหลังผมเมื่อกี้ ผมหมั่นไส้สไนมานานแล้ว ชุดเขียวนี่เขายิงแบบกาดไปมั่วเลย เอาแฟดไปกินซะ แล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้มันเป็นสีขาวได้ ผมรู้สึกว่ารอบที่แล้วผมปาดเพื่อนกับปืนตะปู ไอ้โลกมันเป็นสีขาวไป อ้าว ไม่มีใครโดนแฟด ให้โลกมันเป็นสีส้มไป ไม่ให้โลกมันเป็นระเบิด วาย ผมว่านะ ชุดเขียวน่าจะนำว่ะ ดูทรงแล้ว มันมาแล้ว
ก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมดูคลิปผมจนจบ ก็ขอให้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ที่ผมจะลงในช่องผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกนะครับ See you again สวัสดีครับท่านผู้ชม ว้าว
ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะให้คุณทำ ใช่ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามช่องผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะลงในช่องผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน See you again บ๊ายบายท่านผู้ชม สวัสดีครับ